สองศูนย์สองนะครับหลังสวนนะครับถนนหลังสวนนะครับตอนนี้เกิดเหตุสองศูนย์สองนะครับ เฉพาะกิจพระรามสองศูนย์สองนะครับวสิบนะครับอยู่ระหว่างการถ่ายทอดสดนะครับ
ลมทรายเนี่ยยี่แปดสามแปด
หลังสวนซอยสองนะครับหลังสวนซอยสองนะครับตอนนี้นะครับ
ช่วงนี้อาสาใช้ถังเคมีนะเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแต่เพลิงยังอยู่ระหว่างลุกไหม้อยู่เป็นบางจุด
นี่ฮะหลังสวนซอยสองนะครับอยู่ระหว่างการ spark นะครับ นะครับ นี่นะครับหลังสวนซอยที่สองนะฮะ ครับ นี่ฮะ ก็เรียกอยู่นั่นไม่ปล่อยทีอ่ะไลฟ์สดอยู่ครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ในเพจครับ
พี่เปิดน้ำเลย พี่ออกไปเองเอาพี่
อ่าเพชรเกษมแปดเอ็ดเพชรเกษมแปดเอ็ดหน้าพงไซสี่พงสี่
อุรุพงศ์เฉพาะกิจพระรามสองศูนย์สองวสิบแสงเพลิงยังอยู่ระหว่างลุกไหม้นะ ใช้ถังเคมีหลายถังแล้วแล้วอยู่ระหว่างการตีสายของของน้ำของอาคารตีสายอยู่ยังยังไม่ได้ใช้น้ำนะ
พี่ตีสายไปก่อน
เช็คติดตามหกแปดที่สะดวกไหม
พี่ไปหยอกข้างนอกเลย
กาญจนาเอกชัยอ่ะ
ลมทรายอย่างยี่แปดสามแปด ช่วงนี้ใช้น้ำในอาคาร
spark เป็นเป็นระยะระยะนะ spark เป็นระยะระยะและแสงเพลิงยังลุกไหม้ต่อไปนะเนื่องจากเป็น สายขนาดเยอะเยอะนะ ไลฟ์สดอยู่ในช่องฐานของ ของเพจฐานเฉพาะกิจพระรามสองอ่ะ
คนแปดวสิบหนึ่งคัน
อ่ารถเรียนลักษณะไงรถเก๋งออกออกหมู่บ้านพงสี่เขามาทางตรง ตยเขามาตรงเบรกไม่อยู่
นี่ครับนี่ อยู่หลังการลุกไหม้ครับ แจ้งให้ใช้ความระมัดระวังครับ spark ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นจำนวน หลายครั้งมากยัง spark อยู่
ตอนนี้มันเป็นใครอ่ะ
นะครับระหว่างการใช้น้ำแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการใช้น้ำนะ ขณะนี้ใช้น้ำหนึ่งหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวนะครับ แสงเพลิงลดลงนะแต่ยัง spark สู้อยู่นะครับยัง spark สู้อยู่
แล้วรถอ่ะก่อนจะส่งได้บอก ของที่แต่ที่พูดมามันก็เห็นแล้ว
ประชาสัมพันธ์บ่อนไก่ให้ใช้ หลังเอ่อหลังสวนอ่ะแล้วย้อนสอนเข้ามาแล้วย้อนสอนเข้ามาเนื่องจากมันจะปิดการจราจรแล้วสามสิบเก้าอ่ะ แต่ช่วงย้อนสอนจะโล่งอ่ะ
แกแกเขารอประกันอยู่ อ่ามีใคร ใกล้เปล่าบริเวณที่
เบื้องต้นเบื้องต้นมอเตอร์ส่งน้ำไฟฟ้านะ
นะครับขณะนี้แสงเพลิงเริ่มหมดไปแล้วนะแสงเพลิงเริ่มหมดไปนะครับใช้น้ำหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวแสงเพลิงหมดไป
เหตุเดือดตรงไหนนะพี่
นะรอระบบนะครับรอผู้เกี่ยวข้องรอระบบอยู่นะครับตอนนี้
หน้าหมู่บ้านพงศิริชัยสี่หน้าพงสี่
ครับมีอีกจุดแล้วนะครับตอนนี้มีเจออีกจุดแล้วครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้จุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองนั้นแสงเพลิงหมดไปจุดที่สามนะครับเพิ่มเติมอีกจุดที่สามใช้น้ำไปแล้วครับ
ตัดรถเข้าซอยหกเลยบอกรอพอเวลาอยู่ไหนวะ
นะครับ
อยู่อยู่อยู่ โอเคโอเค
อ่าเข้าซอยนู่นเลย ถอยหลังเข้านู่นเลยไอ้ซ้ายขวารถ กลับรถเลยกลับรถครับ
อันนี้หมดไปนะแสงเพลิง แสงเพลิงอันนี้หมดไปนะครับจุดที่สองและจุดที่สามก็หมดไป พระรามยังไม่วอสิบเรายังไม่เห็นพระรามเลยนะ อ่าเป็นเป็นเป็นน่าเป็นฝ่ายอาคารของของตึกเอ่อ ตึกอะไรเนี่ยไอ้โรงแรมเนี่ย
เฉพาะกิจพระรามสองเมื่อดูจากไลฟ์สดที่เฉพาะกิจพระรามสองศูนย์สองวอสิบมีจุดที่เกิดเหตุไลฟ์สดในขณะนี้ แจ้งเพลิงหมดไป ไป อยู่ระหว่างการตรวจสอบในพื้นที่
นี่เป็นไฟแมนใช่ไหม
ดูนี่ครับ
ในพื้นที่เริ่มมีวสามสิบเก้าแจ้งว่าติดข้อมูลเฉพาะกิจพระรามสองสิบสามเจ็ด
เอ่อ
สองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งตกลงไงเนี่ย
เป็นไฟแมนครับยืนยันเป็นไฟแมนไม่ใช่พระรามนะ
ให้ปล่อยไหม ปล่อยเลยพี่เพราะผมถามบอกกันแล้ว
พระรามย้อนเปล่าบอกบอกให้พยายามย้อนมา
ทราบทราบ
ไม่แจ้งว่าให้พระรามย้อนอยู่เมื่อกี้เออ ปิดปิดปิดเลยปิด ปิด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 ตัดไว้ตัดไว้ตัดไว้ อ่ะพระรามใกล้วอสิบแล้ว
เฉพาะกิจพระรามสองจากเฉพาะกิจพระรามสองศูนย์เจ็ดสี่
สองศูนย์เจ็ดสี่
อ่าขอขอขอ
อ่านี่พระรามวอสิบครับรถพระรามวอสิบ
ประกันแป๊บนึง
บอลไก่วอสิบ
ขา
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสตพบ่อนไก่วอสิบแล้วนะครับ เจ้าที่ของสตพบ่อนไก่วอสิบการจราจรหลังสวนนั้นให้หลีกเลี่ยงครับการจราจรหลังสวนให้หลีกเลี่ยงเนื่องจากปิดนะครับปิด ใช้ได้
เบอร์โทรผม
เล็กน้อยนะครับ
เก้าสองเจ็ดแปดสามสี่สี่สองแปดอ่ะผมว่าติดที่เกิดเหตุเดี๋ยว
ตัดไว้ก่อนนะตัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งมานะตัดไว้ก่อน ครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับโดยรวมนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ขณะนี้ก็นะครับอยู่ในสภาวะเป็นปกตินะครับ อยู่สภาวะเป็นปกติแล้วนะครับเพียงแต่การจราจรยังปิดอยู่นะครับเจ้าหน้าที่จรก็วสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดการจราจรนะครับตอนนี้ปิดการจราจรนะครับใช้เส้นทางหลังสวนให้หลีกเลี่ยงนะครับประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกที่ รับชมทราบนะครับ อันนี้พระรามนะครับรถของสตพบ่อนไก่ก็วสิบนะครับ ของสตพบ่อนไก่วสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ
เดี๋ยว
อ่า